นุษย์ เช่น การเดินหายไปในที่มืด และการรอดชีวิตจากการถูกทำร้ายอย่างที่มนุษย์ธรรมดาทำไม่ได้ อีลี่ยอมรับว่าเธอเป็นแวมไพร์ที่ถูกเปลี่ยนให้เป็นแวมไพร์ตั้งแต่ยังเด็ก และต้องการเลือดเพื่อความอยู่รอด ออสการ์และอีลี่เริ่มพัฒนาความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดขึ้น โดยออสการ์คอยปกป้องอีลี่จากสิ่งต่างๆ และพยายามให้กำลังใจเธอในยามที่เธอรู้สึกกลัว และอ้างว้างว่าเธอเป็นสัตว์ประหลาด ความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองกลายเป็นความรักแบบเด็กๆ ที่บริสุทธิ์ซึ่งเป็นสิ่งที่ขาดหายไปในชีวิตของทั้งคู่ เรื่องราวของการฆาตกรรมก็ยังดำเนินการต่อไป และในครั้งนี้การฆาตกรรมดูเหมือนจะเชื่อมโยงกับการที่อีลี่จำเป็นต้องหาเลือดจากมนุษย์เพื่อดำรงชีวิต ในการกระทำนี้มีชายแก่คนหนึ่ง ซึ่งถูกจับและพยายามจัดหาเลือดให้เธอ แต่สุดท้ายก็ถูกหลอกฆ่าหลังจากที่ทำพลาด ในฉากนี้ออสการ์มาพบอีลี่ที่มีอาการบาดเจ็บหนักในการที่เธอไม่ได้ดื่มเลือดในช่วงเวลานานเกินไป และต้องการความช่วยเหลือจากเขาในการหาผู้คนที่จะฆ่าเพื่อดื่มเลือด ซึ่งออสการ์พยายามหาทางช่วยอีลี่อย่างไม่เต็มใจนัก เพราะเขาก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติในตัวเธอ อีลี่ยอมสารภาพกับออสการ์ว่าเธอไม่สามารถแก่ขึ้นได้ เพราะเขายังเป็นแวมไพร์ตลอดหลายปีที่ผ่านมาความทรงจำของเธอก็ยังสูญหายไปในหลายครั้ง แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นแวมไพร์เธอก็ยังรู้สึกถึงความเหงาและต้องการความรักจากออสการ์ การฆาตกรรมและการไล่ล่าครั้งสุดท้ายของอีลี่กับผู้ที่ต้องการฆ่าเธอ หรือเข้าใจผิดสุดท้ายอีลี่ตัดสินใจที่จะยอมรับชะตากรรมของตัวเอง และขอให้ออสการ์เลือกทางที่จะเดินไป โดยออสการ์ตัดสินใจที่จะอยู่ข้างๆอีลี่และช่วยเธอจากการถูกทำร้าย ในตอนท้ายออสการ์ได้ทำการช่วยเหลืออีลี่โดยการทำให้เธอได้รับเลือด และจากนั้นทั้งคู่ก็หนีไปอยู่ด้วยกัน ในที่ห่างไกลโดยการเริ่มต้นใหม่ที่จะไม่มีคนรอบข้างมาขัดขวาง ทั้งคู่ได้หนีจากไปในชีวิตที่เต็มไปด้วยความทุกข์และอันตราย